จะอภิปรายเรื่องนี้จริงหรือผมขอถาม แล้วใครจะรับผิดชอบเรื่องนี้ เราจะนำสิ่งที่ไม่บังควรนี้มาอภิป ราย
ย้ำไม่บังควร
หรือไม่ จะทำให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทหรือไม่ ผมขอถามท่านประธานฝากไปท่านจุรินทร์นะครับ
แต่ที่อภิปรายมาเท็จหมดอ่ะ
ปฏิท่านพูดไปนั้นน่ะนะ ท่านคิดไปเองหรือเปล่า ผมพร้อมที่จะอาจจะให้ดูเพียงท่านสองท่าน แล้วท่านนายกอดีตนายกรัฐมนตรีท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อยากดูมาก
ท่านพีรพันธ์สารีริพาทท่านมาดูกับผมก็ได้ครับแต่เรื่องนี้ที่จริงแล้วมันอยู่ยังอยู่ระหว่างเป็นเรื่องลับ ผมยืนยันได้ว่าไม่มีในสิ่งที่ท่านกังวลไม่มีที่สื่อมวลชนได้ออกไปค่อนข้างแพร่หลายว่าคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้ ผมครับพลเอกประชาพรหมนอก ผมเคยเป็นอธิบดีกรมตำรวจผมเคยเป็นผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติ
จุลจอมเกล้าวิเศษ
นะครับ ผมได้รับทานเครื่องราช มา ก็เกือบจะ
จุลจอมเกล้า
แม้กระทั่งจุลจอมเกล้าวิเศษครับ
ได้ไหมวะ
ครับผม อยู่ในฐานะที่ มีสติดีครับ ไม่มีแล้วครับที่จะมาใช้คำว่าลักหลับเหมือนที่ท่าน จุรินทร์ได้พูดมาสักครู่นี้ ผมไม่คิดเลยว่าอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะใช้ศัพท์แสลงคำนี้เป็นเหมือนกันคำว่าลักหลับ ท่านใช้ในสภานี่ผมว่าอาจจะไม่เหมาะนะท่านรัฐมนตรีครับ ถ้าท่านอาจจะอภิปรายเรื่องนี้จริงๆผมขอยืนยันจากสภาแห่งนี้ ว่าเราจะรับผิดชอบกันหรือ ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมขอเรียนถาม ว่าเรื่องนี้ถ้าจะพูดกันวันนี้ เรามาทำความเข้าใจกันเรามาทำความตกลงกันว่าเราจะพูด ถ้าไม่พูดเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่พูดได้แต่ถ้าท่านจะดูจากผมบ้าง ผมขอให้สองท่านครับ และท่านก็ไปอธิบายให้ลูกพรรคท่านฟังด้วยว่าเนื้อหาจริงๆในนี้เป็นอย่างไร มาตราสี่ยังมีครบเหมือนปีห้าสามครับ บัญชีแนบท้ายมีครบเหมือนปีห้าสามครับ ยาเสพติดไม่ได้ตัด ทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้ตัด ครับ จะมีส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างก็คือเอานำในส่วนของปีสี่เจ็ด คือในส่วนที่เป็นการเพิ่มเติมช่วงเฉลิมฉลองหกรอบสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเข้ามาเพิ่มเติมนั่นคือส่วนของการเพิ่มในเรื่องของการลดโทษ เท่านั้นเอง ขอยืนยันตรงนี้ทำไมผมจึงไม่พูดตั้งแต่ต้นตั้งแต่มีการวิพากษ์วิจารณ์ ผมไม่ใช่คนชอบพูดนักเท่าไหร่แล้วครับแต่ถ้ามีเนื้อหาสาระแล้วผมจะพูด ถ้าไม่มีเนื้อหาสาระเป็นเรื่องที่คิดขึ้นมาเองฝันขึ้นมาเองผมไม่พูดครับ ผมเป็นคนอย่างนั้นจริงๆผมปกครองตำรวจมา สองแสนหกหมื่น คน ถูกสืบสวนถูกสอบสวนทางวินัยแม้แต่ครั้งเดียวไม่มีครับ สี่สิบ ปีในชีวิตราชการตำรวจของผม ถูกต้องโทษทางวินัยไหมไม่มีครับ ถูกต้องโทษอาญาไหมไม่มีครับ และผมก็ถวายความจงรักภักดีตลอดมาณวันนี้ผมก็ยังมีตำแหน่งหน้าที่อยู่ครับในการถวายความจงรักภักดี ผมเป็นราชองครักษ์พิเศษครับผมยังเป็นอยู่ณเวลานี้ท่านไปเปิดดูเถอะผมเป็นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ผมถวายความจงรักภักดีตลอดมาเพราะนั้นผมรู้ดีว่าอะไรควรอะไรไม่ควรทำ อะไรควรปฏิบัติอะไรไม่ควร ปฏิบัติ
ภรรยาได้รับประทานยศคุณหญิง
นะครับ ครอบครัวของผมทั้งครอบครัวท่านไปดูเถอะครับไม่มีหรอกครับทุจริตคอร์รัปชันอาจจะไม่เหมือนครอบครัวบางครอบครัวด้วย ผมผมขอเรียนตรงนี้เพราะว่า เราอาจจะทำในสิ่งที่ไม่บังควรหรือเปล่า ผมถืออยู่ในมือผมนี่เพราะผมอ่านคำถอดถอนของท่านแล้วรู้สึกท่านก็หนักเกินไป ทุจริตคอร์รัปชัน แม้กระทั่งเรื่องถุงยังชีพ เขาซื้อกันก่อนที่ผมจะตั้งสบพเขาซื้อกันตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาโน่น หน่วยไหนจัดซื้อท่านทราบหมดแล้วกรรมาธิการได้หลักฐานไปหมดแล้วท่านเอาจากกรรมาธิการติดตามงบของสภาผู้แทน